คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล หนังสือพิมพ์แนวหน้า วันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องตลาดนัดสสยุคก๊วนหนูอนุทิน การเมืองประเทศไทยไม่ได้พัฒนาไปไหน เหมือนกับประชาธิปไตยไทยที่ไปหยิบคว้าลอกตำราของฝรั่งมาใช้ โดยที่โครงสร้างของประเทศและองค์ประกอบต่างๆ คนละบริบทเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นฐานของประชาชนเกี่ยวกับสำนึกและความรู้ความเข้าใจที่ยังไม่เคยได้พัฒนาควบคู่กันไปอย่างแท้จริง เลือกตั้งทีหนึ่ง ประชาชนก็ออกไปหย่อนบัตร เสร็จแล้วก็จบ สสที่ได้รับเลือกเมื่อเข้าสู่อำนาจก็ถือว่ามาตามพิธีกรรมจากการเลือกตั้งและใช้อำนาจนั้นเพื่อผลประโยชน์ของตนก่อนเป็นที่ตั้ง ส่วนประชาชนอยู่ลำดับท้ายสุดเมื่อถึงคราวต้องการจะใช้คะแนนนิยมหากิน บรรยากาศทางการเมืองของไทยในวันนี้จากการวิ่งย้ายพรรคเปลี่ยนพรรคของนักการเมืองเพื่อการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น จึงมีสภาพไม่ต่างจากตลาดโคตลาดกระบือ พรรคการเมืองไหนมีโอกาสสูงที่จะได้รับความนิยมจากประชาชนก็จะกลายเป็นพรรคที่นักการเมืองวิ่งแห่เข้าไปอยู่ พรรคภูมิใจไทยเปิดตัวจากการประชุมใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีภาพไม่ต่างจากพรรคไทยรักไทยของทักษิณชินวัตรในอดีตที่ควบรวมพรรคการเมืองขนาดกลางขนาดเล็กเข้าไปเป็นมุ้งในพรรคไทยรักไทยจนกลายเป็นพรรคการเมืองที่มีสสมากที่สุดในสภาถึง สี่ร้อยหกสิบ เสียง โดยการควบรวมกับพรรคการเมืองที่ยุบพรรคแล้วเข้ามาร่วมชายคากับพรรคไทยรักไทย ในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังการประกาศยุบสภาของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ที่มีนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งนอกจากจะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่มีสสระบบเขตและสสระบบบัญชีรายชื่อหรือระบบปาร์ตี้ลิสต์เป็นครั้งแรก ปรากฏว่าพรรคไทยรักไทยของทักษิณชินวัตรที่เพิ่งจะก่อตั้งขึ้นมาได้ไม่นานสามารถเอาชนะการเลือกตั้งเหนือพรรคการเมืองเก่าทุกพรรค โดยได้ที่นั่งสสมากเป็นลำดับหนึ่งจำนวน สองร้อยสี่สิบแปด คนจากจำนวนสสทั้งหมด ห้าร้อย คน ทั้งนี้พรรคไทยรักไทยใช้วิธีตกปลาในบ่อด้วยการดึงตัวสสเก่าที่เป็นนักการเมืองบ้านใหญ่จากพรรคการเมืองต่างๆเข้ามาร่วมสังกัดเรียกว่าเพียงแค่เริ่มก่อตั้งพรรคในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็มีสสอยู่ในมือแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน จากจำนวนสส สองร้อยสี่สิบแปด คนที่พรรคไทยรักไทยได้รับเลือกตั้งเข้ามานั้น อยู่ในระบบเขต สองร้อย คนและบัญชีรายชื่อ สี่สิบแปด คน ที่มาจากคะแนนเสียง สิบเอ็ดจุดหกสาม ล้านเสียงคิดเป็น สี่สิบ จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์ทั้งหมด ยี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านคน ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นรัฐบาลรักษาการและเป็นพรรคการเมืองเก่าแก่ได้สสระบบเขต เก้าสิบเจ็ด คนและระบบบัญชีรายชื่อ สามสิบเอ็ด คนจากคะแนนเสียง เจ็ดจุดหกหนึ่ง ล้านเสียงคิดเป็น ยี่สิบหกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์ หลังจากพรรคไทยรักไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลผสมสามพรรคโดยมีสองพรรคการเมืองเข้าร่วมในเบื้องต้นก็คือพรรคความหวังใหม่มีสสสามสิบห้าคนกับพรรคชาติไทยสสสี่สิบเอ็ดคนรวมทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสี่คนนั้น เมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบสามของประเทศไทยในวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ทักษิณก็ได้ประกาศเป็นคำมั่นต่อประชาชนคนไทยว่าผมจะไม่ยอมทำหน้าที่เป็นเพียงผู้นำตามกฎหมายเท่านั้นผมจะขอเป็นผู้นำที่นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศไทยเพื่อประเทศไทยที่ดีขึ้นผมจะขอทำหน้าที่เป็นรัฐบาลที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จากนั้นผ่านมาได้ไม่ถึงเจ็ดเดือนพรรคเสรีธรรมที่มีนายประจวบชัยสารเป็นหัวหน้าพรรคก็ได้ประกาศยุบพรรคและนำสสสิบสี่คนเข้าไปสังกัดพรรคไทยรักไทยทำให้พรรคไทยรักไทยมีสสเพิ่มขึ้นมาเป็นสองร้อยหกสิบสองคนซึ่งเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสสที่สภานับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย และต่อมาพรรคความหวังใหม่ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่มีสสสามสิบสองคนจากทั้งหมดสามสิบห้าคนก็เข้ามาสังกัดพรรคไทยรักไทยทำให้พรรคไทยรักไทยมีจำนวนสสในสภาเพิ่มขึ้นมาเกือบสามร้อยคนและจากนั้นก็ยังมีสสทยอยตามมาสมทบอีกเช่นพรรคชาติพัฒนาที่มีนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภเป็นหัวหน้าพรรคเข้ามาเพิ่มอีกยี่สิบเก้าคนเป็นต้น สภาพการของพรรคไทยรักไทยในเวลานั้นจึงไม่เพียงแต่ถูกกล่าวขานว่าเป็นเผด็จการรัฐสภาเท่านั้นภายในพรรคก็เกิดมุ้งเล็กมุ้งน้อยของบรรดากลุ่มก๊วนการเมืองที่เข้ามาอยู่ใต้ร่มธงของพรรคไทยรักไทยเพื่อสร้างอำนาจต่อรองให้แก่กลุ่มของตนอาทิกลุ่มวังบัวบานของนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวของทักษิณชินวัตรกลุ่มวังน้ำยมที่แตกตัวมาจากกลุ่มวังบัวบานโดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นแกนหลักกลุ่มวังน้ำเย็นของนายเสนาะเทียนทองบ้านใหญ่จังหวัดสระแก้วกลุ่มลำตะคองของนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภและกลุ่มวังพญานาคของนายพินิจจารุสมบัติ สุดท้ายก็ถึงการอวสานของพรรคไทยรักไทยจากที่ทักษิณชินวัตรได้ประกาศว่าผมจะขอเป็นผู้นำที่นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศไทยเพื่อประเทศไทยที่ดีขึ้นผมจะขอทำหน้าที่เป็นรัฐบาลที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ก็ถูกยึดอำนาจในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า ด้วยเรื่องคอร์รัปชัน และวันนี้ทักษิณในสถานภาพนักโทษเด็ดขาดชายที่ติดคุกอยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรมก็เพราะเหตุอันเนื่องมาจากคดีทุจริตโกงบ้านกินเมืองในสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยนั่นเอง วันนี้หนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกำลังย่ำรอยเดิมของทักษิณชินวัตรด้วยการเปิดประตูต้อนรับนักการเมืองบ้านใหญ่จากทุกค่ายทุกสำนักเข้าสู่พรรคภูมิใจไทยเพื่อเพิ่มจำนวนที่นั่งสสให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้โดยมีเป้าหมายอยู่ที่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีและการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแม้นายอนุทินชาญวีรกูลจะประกาศว่ามีแต่ก๊วนหนูก๊วนเดียวในพรรคภูมิใจไทยก็ตามเดี๋ยวก็รู้ว่านรกนั้นมีจริงเพราะเมื่อมีก๊วนได้ก็ย่อมมีแก๊งได้เช่นกัน รุ่งเรืองปรีชากุลครับ